คุณอนุทินได้มีการชี้แจงชัดเจนนะคะจากเพจหนึ่งที่ได้มีการเผยภาพนะคะถึงความเชื่อมโยงกับผู้ว่าสตงยอมรับว่ามีความสนิทสนมกันจริงมาเป็นสิบปีแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องของตึกถล่มนะคะก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้และระบุชัดเจนนะคะว่าแม้จะช่วยได้ก็ไม่ช่วยค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาเปิดเผยถึงกรณีเพจดังเชื่อมโยงความสนิทสนมกับนายมนเทียนเจริญผลนะคะผู้ว่าสตงและอ้างว่ามีผลต่อการตรวจสอบเหตุตึกถล่ม โดยยอมรับนะคะว่ามีความสนิทสนมกันจริงค่ะมาเป็นสิบปีแล้วแต่ยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือใดๆโดยเฉพาะเรื่องของการสอบสวนในเรื่องดังกล่าวและเพิ่งได้พูดคุยกับผู้ว่าสตงนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเครียดแล้วก็ระบุนะคะว่ามารับตำแหน่งเนี่ยภายหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาสร้างตึกไปแล้วค่ะ
เป็นเพื่อนกันจริงแต่เรื่องความช่วยเหลือในโครงการนี้ไม่มีเพราะว่า มันมันช่วยไม่ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับคุณมณเฑียรบ้างไหมคะ
ก็พูดคุยพูดคุยอยู่ตลอดนะครับ ก็เมื่อวานก็ ก็ก็ยังพูดคุยกันอยู่แล้วก็ ในไลน์กลุ่มของพวกเราก็ยังยังทุกคนก็ ก็เห็นเห็นหมดว่ามันมันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไปช่วยเหลือใครใน ใน ช่วยเหลือใครให้ผิดเป็นถูกใน ในเหตุการณ์นี้มันเป็นไปไม่ได้มันมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ นอกจากจะไม่ช่วยเหลือแล้วผมนี่แหละคือคือคนที่ย้ำ กับกับทุกๆฝ่ายว่าต้องหาเหตุ ให้ได้ เพราะว่า อาคารในกรุงเทพมีเป็น หมื่นๆแสนๆอาคาร ไม่ถล่ม แต่มีอาคารเดียวที่ถล่มเพราะฉะนั้นมันต้องมีความผิดพลาดอย่างแน่นอนไม่ปัจจัยใดก็ปัจจัยหนึ่ง นะครับ มันไม่มีทางช่วยเหลือใครอยู่แล้ว
ขณะที่นายนภินทรศรีสันพางค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบผู้ถือหุ้นบริษัทไชน่าเรลเวลนะคะว่าตอนนี้มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าให้คนไทยสามคนเป็นนอมินีถือหุ้นค่ะโดยจะส่งพยานหลักฐานให้กับ ดี เอส ไอ ดำเนินการต่อแม้จะหลบหนีไปแล้วก็ไม่ส่งผลใดๆนะคะสามารถเอาผิดได้จากหลักฐานเอกสารค่ะแล้วก็จะเดินหน้าตรวจสอบอีกสามสิบเจ็ดบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นเดียวกันแล้วก็บริษัทคู่ค้าที่ทำหน้าที่ประมูลงานให้ด้วยค่ะขณะเดียวกันค่ะวันนี้พรรคภูมิใจไทยทำบุญครบรอบวันก่อตั้งพรรคก้าวสู่ปีที่สิบเจ็ดมีพรรคร่วมรัฐบาลมาแสดงความยินดีนะคะอาทินายสรวงศ์เทียนทองค่ะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ มีบรรยากาศเนี่ยถือว่าเป็นไปด้วยความชื่นมื่นจริงๆค่ะแล้วก็ยังปรากฏภาพหวานออกสื่อนะคะระหว่างนายสรวงศ์กับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยโดยเป็นการย้ำถึงความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลและนายสรวงศ์ยังมั่นใจว่ารัฐบาลจะต้องประคับประคองทำหน้าที่ร่วมกันไปจนครบวาระค่ะพร้อมอวยพรพรรคภูมิใจไทยที่อยู่คู่ประชาชนมา สิบเจ็ด ปีแล้วก็จะทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็บ้านเมืองมาต่อเนื่องนะคะระหว่างนั้นค่ะนายอนุทินก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วก็ร่วมวงสัมภาษณ์นะคะยกมือทำรูปหัวใจครึ่งหนึ่งจากนั้นนายสรวงศ์ก็ได้ยกมือทำรูปหัวใจอีกครึ่งหนึ่งมาประสานการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นค่ะ
ถึงบอกไงครับอย่างที่ท่านนายกเคยให้สัมภาษณ์เลยว่าขนาดพี่น้องคานตามกันมายังเห็นไม่ตรงกันเลยนะครับแต่นี่อยู่ในการเมืองแล้วก็ทุกพรรคการเมืองมีมีจุดยืนนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็ ร่วมรัฐบาลกันแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไปด้วยกันได้ครับ
พร้อมกันนี้ค่ะพรรคภูมิใจไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก้ข้อบังคับพรรคนะคะพร้อมกับเปลี่ยนโลโก้เป็นสีน้ำเงินล้วนเลยค่ะตัดสีแดงออกซึ่งหมายถึงการทำงานทางการเมืองที่ยึดมั่นในวิถีของความเป็นไทยสื่อถึงความรักจรรโลงศาสนาและเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยค่ะแล้วก็ได้มีการยืนหยัดนะคะบอกว่าสมกับฉายานะคะที่เรียกว่าพรรคสีน้ำเงินแล้วก็คุณอนุทินก็ประกาศชัดเจนว่าภูมิใจค่ะที่ทุกๆคนเรียกเราว่าพรรคสีน้ำเงินค่ะ หลังจากนี้นะคะทางพรรคภูมิใจไทยก็จะมีการประชุมพรรคกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการแถลงผลการประชุมนะคะว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าเรื่องต่างๆอย่างไรรวมไปถึงทิศทางของพรรคภูมิใจไทยต่อไปด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณเกตมณีค่ะ